อีจันไรอีระยำอีอัปรี
คือตอนนี้แต่งหน้าเลยใครจะซ้อมมาซ้อมไปนะคะ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสด
พี่เข้าป่า
พี่ครับ กินข้าวยัง
น่าเวทนานะคะ เฮ้ย ตาเขแล้ว
แม้ดูเหมือนเป็นเงา ไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
ตื่นยังตื่นยังตื่นกันก่อน
ตื่นแล้วค่ะ
เอาโอเควันนี้เรามี challenge หนึ่ง
มีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะ
มาเยอะมากว่าอยากให้ทำแบบ challenge นี้เฮ้ยอยากจะเห็นตู้ซ่อนหมีการละคร
ไม่รู้เขาเล่นเห็นอะไรในตัวพวกเรา
เห็นความแบบไม่จริงใจ
แสดงเก่งอะไรอย่างเงี้ย
แสดงเก่งปลอมเฮ้ยทุกคนแต่การแสดงจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
ใช่ มันคือความจริงใจนะการแสดง
มันต้องแบบเอา inner ความรู้สึกจริง ๆ ออกมา เราจะเสียชื่ออาจารย์สอนการแสดงไม่ได้
ใช่
เราชอบละครเรื่องอะไรกันบ้าง
หนูชอบสวรรค์เบี่ยง
ไม่ชอบแบบสะใภ้เจ้าอะไรอย่างงี้แบบน่ารักน่ารัก
ส่วนหนูนะบุพเพสันนิวาสกับกรงกรรม
เฮ้ยกรงกรรมชอบ
ใช่หนูชอบอะไรที่มันเป็นแบบพีเรียดแบบย้อนยุค
แต่จริงนะบุพเพสนุกมากเพราะตอนนั้นนี่ติดมาก
ติดมาก
ทั้งเมือง
กลับมาดูละครอ่ะ
นี่นึกถึงสูตรเสน่หาของเขาพี่ชอบมากชอบมาก
พี่เคน
เฮ้ยเอาจริงเรื่องนี้พี่แอนก็ดีมากๆเลย
ใช่
ทองเนื้อเก้า
อุ้ยเออใช่
อ่ะเดี๋ยววันนี้มันเป็น challenge ที่แบบเราจะหา drama queen ใช่ไหมซึ่งกติกาก็คือเราจะมีซองที่มันมีบทอยู่ ซึ่งแต่ละคนจะได้รับแจกไปโดยที่มันเป็นการแบบสุ่ม
โอเค ไม่มีใครรู้ว่าเต็งจะได้อะไร
เออไม่รู้เลยจริงๆ
ไม่รู้เลยหยิบจากคู่กับใคร
หนูเหรอ หน้าแต่ละคนก็ดูชำนาญนะ แต่คนที่ดูแบบไร้ประสบการณ์ที่สุดอะ
เฮ้ย
คนเสื้อขาวอะค่ะ
โอ้ย
เล่นยากนะถ้าเล่นกับคนที่ไม่มีประสบการณ์คือเล่นยากนะถ้าเล่นกับคนที่ไม่มีประสบการณ์คือเล่นยากนะ
ไม่บอกว่าได้ประสบการณ์
เออนั่นแหละคือเล่นยากนะ เล่นยากนะ
เอาอะไร
เอาอะไรจริง
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแบบได้คู่ดีมันก็จะทำให้แบบเสริมส่งซึ่งกันและกัน
กลัวเล่นคู่กันแล้วออกมาเป็นละครคุณธรรม ก็เลยแบบเอองั้นพักก่อนดีกว่า
เออหนูอะเหรอ คือใครก็ได้นะตอนเนี้ยคือหนูเป็นนักแสดง คือต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆมันมีคนหมั่นไส้หนูอยู่คนนึง
ไม่ใช่คนนึงกูมั่นใจไม่ใช่
เอาจริงๆป่ะนุกมีคู่ปรับที่แบบมานานแล้ว
อุ้ยไม่บอก
ก็อยากจะลองเล่นกับเขาดูสักครั้ง
อ่ะเมย์อยากคู่กับใคร
ก็เห็นมีบางคนที่เขาเคลมว่าเขาแบบมากประสบการณ์อะ
อยากให้คู่กันจริงๆเลย
จริงเลย
น้องคนเสื้อฟ้า
อ้าวไม่ได้ไปถึงพี่บายหรอ
อยากสู้กับพี่ใบ
เออ
พอเรื่องผู้ชายที่อยู่หลังกล้อง
ว่าแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแย่งได้เพราะยังไงผู้ชายเขาต้องเป็นคนเลือกกัน
เอาจริงๆป้าตอนเนี้ยคือจบ challenge แล้วเราได้เล่นกันเสร็จแล้วค่ะ
จริง พี่ปัดพี่ปัดพี่ปัด ต้องเสียงดังไหมแค่นี้
เดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะ มึงต้องเห็นจากชุมแสงนี่แหละเพราะมันหนีอายไง
มึงตบกูสิตบแรงๆ
อีจันไรมึงชอบแบบนี้ไม่ใช่หรออีระยำเอียบปรีอีขวางทางรักกูมึงไม่เคยรักไม่เคยหวังดีกับกูอีสารเลว
ฉันจะฆ่ามันอีสารเลวอุ้ยตายแล้ว มีแต่คนหยาบช้า
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
คุณกวง คุณกวง
เอา
อยากเล่นกับเบนซ์นะบทเนี้ย
เบนจะโดนอะไรบ้างนะ
ต่อมา
เดินละลิกละลีอย่างกับปลากระบี่ได้น้ำ
ก็ดีเอาใหม่เอาดีๆจะปลากระหรี่หรือว่าจะเอาปลากระบี่หรือจะเอายังไงดีนะ
เว้ยสัตว์น้ำ
ทำเองด้วยนะ ลูกคนแรกเนี่ยท้องก่อนแต่งจะต้องรอออกจากมหาวิทยาลัยไม่ใช่หรอคะ น่าเวทนานะคะเฮ้ยตาเขแล้ว
พี่ครับ กินข้าวยัง
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสด ไอ้เธอนั่นคือ ปีศาจ
ไม่รู้จักที่
พี่ทำไมคุยเหมือนกันสิพี่ทำไมคุยเหมือนกันสิรีมันทันอ่ะอ๋อ พี่ทำอะไรก็ผิดไปเหมือนกันสิ
อะไรนะ
เออ พี่ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยกันสิมันทันกันอ่ะอ๋อ พี่ทำอะไรก็ผิดหมดเลย
ผัดหน้าผัดตาดูสะอาดสะอ้านดีออก แต่ข้างในนี่เน่าเฟะพี่อย่าหลอกตัวเองเลย พี่ เข้าปาก
ระดับหนูอ่ะอ่านบทมาตั้งนานแล้วค่ะแป๊บเดียวก็จำได้คือตอนนี้แต่งหน้าเลยใครจะซ้อมมาซ้อมไปนะคะ
ฉันน่าจะส่งสัก10 คน
โกรธไงโกรธ
อีกันเลว อีกันเลว
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคนเขาซ้อมบทกันอยู่
ตัวนี้ตัวนี้เคี้ยวเคี้ยวอีกเคี้ยว
พี่ปัดพี่ปัดพี่ปัด
ใส่เสลี่ยงมา
พี่ปัดพี่หลอกด่าฉัน
อีจันได ตอนนี้รู้ขอพี่ขอพักก่อนเอาใหม่ใหม่
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
เดินหน้าบานมาชนะ
เดินหน้าบานมาชนะ
ค่ะ
เดินมานี่ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
มีอะไรเหรอคะ
มาทำตีหน้าซื่อ ฉันจะคุยกับแกเรื่องภพ
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
ตาย ทำเป็นจำฉันไม่ได้ ฉันลืม
กำลังส่งอารมณ์เลยอ่ะ
ตาย ทำเป็นจำฉันไม่ได้ เอาล่ะ ถ้าแกไม่มีที่ไปอยากจะแบกหน้ากลับมาทำงานที่นี่ก็เชิญ แต่ฉันขอเตือนแกไว้อย่างนะ งานน่ะเขามีไว้ทำบนโต๊ะ อย่าได้ตะกายขึ้นเตียงมาทำงานกับผัวฉันอีก
เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคุณนพนภาก็คงจะเคยง่าย
ยังไม่ถึง
ฉันต้องพูดก่อน
อีฟก็ต้องแค่ดึงหน้าแบบ
อย่าได้ตะกายขึ้นมาทำกับผัวฉันอีก อ๋อ แต่ฉันก็สงสัยนะ ว่าสันดานอย่างแก จะอดไหวเหรอ ฉันจะบอกแกไว้ให้เอาบุญนะ ผัวฉันน่ะมันไม่เคยคิดจะเอาใครจริง
เหรอคะ เหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณนพนภาก็คงเคยง่าย ให้เขามาก่อนสิคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณนพนภาก็คงจะเคยง่าย ให้เขามาก่อนนะสิคะ ลูกคนแรกก็ท้องก่อนแต่ง จนต้องลาออกจากมหาวิทยาลัยไม่ใช่เหรอคะ <laughs> น่าเวทนานะคะ แก่จนต้องไปดึงไปถึงทั้งตัวแบบนี้ ยังหาความสุขสงบไม่ได้ ต้องเที่ยววิ่งแร่ตามผัวไปทุกทิศต้องเที่ยววิ่งแร่ตามผัวไปทุกทิศจนคนเขาสังเวชกันไปทั้งเมือง
อีปากนรกแตก แกกล้าดีไงมาตอกฝีปากกับฉันเนี่ยฮะ ฉันเคยเตือนแกไว้แล้วนะ ครั้งที่แล้วฉันส่งคนไปจัดการแกแค่คนเดียวมันคงจะไม่พอใช่ไหม คราวหน้าฉันจะส่งไปสัก10 คน
ระวังผลกรรมมันจะตกไปอยู่ที่ฝ่ายญาติฝ่ายหญิงของคุณด้วยนะคะ ระวังผลกรรมมันจะตกไปอยู่ที่ญาติฝ่ายหญิงของคุณด้วยนะคะ ยิ่งมีลูกสาว2 คนแบบนี้แล้วด้วย
อีผีเจาะปาก โดนหัวเราะใส่หน้า แกกล้าตบฉันเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะ มุตตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว
จำใส่สมองของแกไว้ด้วยนะ มุตตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปละ อีกเลวราช ถ่ายไว้ให้ครบนะถ่ายไว้ให้ครบนะ
ฉันจะฆ่ามัน
พี่นางเล่นเนียนแล้วแต่แบบมันมีแฝงความตลกอ่ะหน้าสีหน้ามันได้แต่แบบตลกอ่ะตลกด้วยหุ่นด้วยอะไรตลกด้วยหุ่นด้วยอะไร
สรุปจะชมหรือด่า
อย่างเงี้ย เก็ตปะ
ฉันไม่คิดไม่ยอมจะหยุดรักเธอเพื่อคนอื่น
ระริกระรียังกับปลากระดีได้นะ
ระริกระรียังกับปลากระดีได้น้ำ
อีกไม่นานเกินรอหรอกคุณธนาจะต้องกลับมารับฉัน แต่คนอย่างแก คงไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ เพราะคนอย่างแกไม่เคยมีผู้ชายหน้าไหนเฉียดเข้าใกล้
พี่ปัด พี่ปัดพี่อย่าคิดนะว่าการที่คุณปู่ให้พี่ออกมาโบยบินออกนอกห้องอย่างเงี้ย พี่ อะไรนะ พี่ปัดพี่อย่าคิดนะว่าการที่คุณปู่ให้พี่ออกมานอกห้องพี่จะได้โบยบินเป็นอิสระพี่มันก็เหมือนนกปีกหักป่านเนี้ยผัวคงไปนอนกกกอดอยู่เพื่อนทรยศ
แกคงจะคิดว่าฉันจะน้ำตาตกคล้อยตามคำพูดลมๆแรงๆของแกอย่างนั้นหรือ ฉันไม่ใช่ปัทมาคนเก่า
พี่ปัดคนใหม่
เสื้อผ้าใหม่
โอ้ยขอโทษค่ะ พี่ปัดคนใหม่เสื้อผ้าใหม่ผัดหน้าผัดตาดูสะอาดสะอ้านดีออกแต่ข้างในเน่าเฟะ พี่อย่าหลอกตัวเองหน่อยเลยจริงๆพี่ก็เจ็บปวดอยู่ไม่น้อยที่ถูกผัวทิ้ง
พี่มันเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
พี่เป็นบ้าไปแล้วหรือฉันด่าขนาดนี้ยังมีหน้ามาปรบมืออีก
ตั้งแต่แกเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแกช่างสรรหาคำพูดได้เจ็บปวดจริงๆแต่น่าสังเวชที่การศึกษาไม่แต่น่าสังเวชที่การศึกษาไม่ได้ช่วยให้จิตใจของแกสูงส่ง คำพูดคำจาของแกมันต่ำสะทุนยิ่งกว่าพวกไพร่ใช้กันซะอีก
พี่ปัด พี่เอาฉันไปเปรียบเทียบกับพวกบ่าวไพร่หรือ
เบาๆสิยีนา
เบาๆสิยายนา วันนี้วันมงคล แกเก็บเอาความหยาบช้าหน้างอคอเงาของแกเอาไว้อย่าปล่อยให้วิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในตัวแกออกมาพล่านอย่าปล่อยให้วิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในตัวแกออกมาพล่านพอถึงคราวที่คุณพระคุณเจ้าประพรมน้ำมนต์แกต้องบีบมือกัดปากเอาไว้ให้ดีอย่าได้ริกรีดวีดวายจนแขกเหรื่อในงานตกใจ พึงสำเนียกเอาไว้ว่าเราเป็นผู้ดี มีตระกูล
พี่หลอกด่าฉัน อีจันได มึงชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่หลอกด่าฉัน
อีจันได เอาใหม่ขออีกที เริ่ม
พี่หลอกด่าฉัน
อีจันไดมึงชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรออีระยำอีอัปรีอีขวางทางรักกูมึงไม่เคยรักไม่เคยหวังดีกับกูอีสันละเลวมึงไม่เคยรักไม่เคยหวังดีกับกูอีสันละเลว ขอโทษนะขอโทษยายนาที่พี่พรุสวาทออกไป แต่คนอย่างแก พูดดีด้วยคงไม่สำนึก นอกจากคุณปู่กับคุณพ่อแล้วแกก็เข้าหน้าใครไม่ติดเพราะแกรู้ตัวว่าไม่มีใครรักแกทุกคนรังเกียจแกนั่นก็เป็นเพราะว่าแกทำตัวแกเอง แกไม่เคยให้รักใครแกย่อมไม่เคยได้รับรักนั้นตอบ
ฉันจะคอยสมหน้าพวกให้รักแต่กลับตายเพราะรัก คันยัง
คัดเถอะ
ไหว้ก่อนขอโทษค่ะแม่
เจ็บปวดที่ทำเพราะรักแต่รักก็ทำลาย
แน่จริงมึงกลับมาทำไมอีโปกปลูกไปอยู่กับป้อมก่อน พี่จะจัดการอีหมาบ้านี่เอง
แน่จริงมึงกลับมาทำไมอีปลูก อ๋อ มีลูกพี่คอยให้ทายมึงอยู่นี่เอง
ปลูกไปอยู่กับป้อมก่อนเดี๋ยวพี่จะจัดการอีหมาบ้านี่เองเดี๋ยวพี่จะจัดการอีหมาบ้านี่เอง ใครก็ได้ช่วยเรียกตำรวจมาที เอามาตรงนี้เลยนะเอามาตรงนี้เลยนะ ใครลงมือก่อนจะได้เสียค่าปรับง่ายๆไม่ต้องไปหาพยานให้เสียเวลา
มึงคิดว่าอินนี่มันจะอยู่คุ้มกับเรามึงได้เหรออีปลูกเดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะเดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะมันก็ต้องระเหตุออกไปจากชุมแสงนี่แหละเพราะมันหนีอายไง
ซอพอเถอะซอ
อ๋อพี่ทำอะไรก็ไม่เป็นอย่างนั้นสิอ๋อพี่ทำอะไรก็ไม่เป็นอย่างนั้นสิแล้วอีกะหรี่เนี่ยทำอะไรก็มีแต่คนเข้าข้างยกยอปอปั้นมันอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะอาซา พี่จะประจานมันจนกว่ายางอายมันจะออกจนกว่ามันจะทนอยู่ที่ชุมแสงไม่ได้นี่อีกจนกว่ามันจะทนอยู่ที่ชุมแสงไม่ได้นี่อีก มาฟังกันนะทุกคน ว่าอีกะหรี่เนี่ย เอาใหม่
แสงนี้ไม่ได้อีก
อะไรนะ
เอาใหม่ตั้งแต่
ชุมแสงนี้ไม่ได้อีก
ใช่
อ๋อ พี่ทำอะไรก็ไม่เป็นอย่างนั้นสิแล้วอีกะหรี่เนี่ยทำอะไรก็มีแต่คนเข้าข้างยกยอปอปั้นมันอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะอาซา พี่จะประจานมันจนกว่ายางอายมันจะออกจนกว่ามันจะทนอยู่ที่ชุมแสงนี้ไม่ได้อีก มาฟังกันนะทุกคนว่าอินเนี่ยมันเป็นกะหรี่มันเคยขายตัวให้ทหารไอ้กันมาก่อนหมดสภาพแรงถึงไม่มีใครเอามันก็เลยต้องมาแย่งผัวชาวบ้านไง
น่าสมเพช มันไม่ได้ทำแค่
น่าสมเพชมันไม่ได้มีแค่นี้นะ
เวลาเจอหมาบ้าน้ำลายฟูมปากเขาก็ต้องสาดด้วยน้ำแบบนี้แหละ
จับผมทำไมไม่รู้ เอาใหม่ น่าสมเพชมันไม่ได้มีแค่นี้นะ อีเลโน
เวลาเจอหมาบ้าน้ำลายฟูมปากเขาก็ต้องสาดด้วยน้ำแบบนี้แหละ
เอาเลยมึงตบกูก่อนเลยมึงตบกูเลยนะตบเน้นๆตรงเนี้ย
อีกะหรี่
เอาสิตบกูสิมึงตบกูเลยมึงตบกูเน้นๆเลยนะมึงตบกูเน้นๆเลยนะ เอาสิมึงตบกูเลย พี่หนูลืมเอง
อีกะหรี่
เอาสิมึงตบกูเลยมึงตบกูเน้นๆเลยนะมึงตบกูเน้นๆเลยนะ แต่กูไม่รับประกันนะว่าหลังจากที่มึงตบเนี่ยปากมึงจะต้องเย็บอีกสักกี่เข็มเอาสิตบกูเลย พยานกูมีเยอะเอาสิตบเลย พี่ก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะอาซาแต่จะให้พี่ทนเฉยทำเป็นหูทนลมมันย่ำยีศักดิ์ศรีของพี่ขนาดนี้มันไม่ใช่พี่
คัดโอเค
จบไปแล้วสำหรับตู้ซ่อนหมีการละครครั้งแรกของเราอยากรู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
คือจะบอกว่าการละครครั้งนี้มันคือการท้าทายรูปแบบใหม่ที่พวกเราไม่เคยทำและไม่เคยเจอมันก็คือแบบครั้งแรกของหนูด้วย
อยากจะบอกทุกคนนะคะที่แบบมาชอบมาเมนว่าแบบแสดงเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยให้เรามาแสดงหนังไหมพอมันแสดงจริงปุ๊บอะมันยากนะที่เราจะแบบสวมบทบาทของแบบบทนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสภาพตอนนี้ก็คือแรงถึงจริงๆแต่ไม่เคยขายตัวนะ
สำหรับดิฉันนะคะ
ไงคะคุณนพ
ออกไป character ได้แหละ
มีความกลัวทุกคนเสียเวลาก็จะเกรงนิดนึงเนาะตื่นเต้นแต่ว่าแบบเฮ้ยเราก็ได้คู่ที่ดีที่ช่วยส่งให้เราแบบ เต็มๆเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยน่าตบจริง
ก็ดีใจนะคะที่ครั้งหนึ่งได้ผลักพี่เมย์ล้มอะค่ะ
inner จริงเหรอ
ไม่หนูล้อเล่นจริงๆอะเป็นห่วงพี่เมย์มากตอนที่เขาล้มลงไปแต่อยากจะช่วยแต่มันไม่ได้เราอยู่ในบท
เราจูนอินอยู่ใช่ไหม
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนะเอาจริงๆเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
แต่พอทำแล้วก็สนุกแต่อย่าให้ทำอีกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวดาราจะตกงาน
ใช่ รู้ยังตอนนี้ที่เราทำอ่ะคือแบบถือกำเนิดซุปเปอร์สตาร์เลยนะ
ของพี่รู้สึกว่าพี่ตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นทุกคนแต่งตัวในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ได้ตื่นเต้นกับบทตัวเองแต่ตื่นเต้นที่จะได้เห็นคนอื่น รู้สึกแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นเมตีโป่งแต่สำหรับคู่เรารู้สึกว่าชิบหายแล้วตั้งแต่เห็นบทคือมันจะยาวอะไรขนาดนั้นแล้วบทมันไม่ใช่ภาษาแบบปัจจุบันนะในยุคปัจจุบันนะ ใช่ใช่ไม่ได้ท้าทายแค่คนเล่นรู้สึกว่าท้าทายคนดูด้วยว่าเขาจะดูรู้เรื่องไหม
จริง
อะไรก็ตามอย่ากด skip อะไรก็ตามอย่ากด skip อะไรก็ตามอย่ากด skip และต้องกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวให้หนูพูดก่อน
ยากอ่ะ มันไม่ใช่ทางเราอ่ะ
แต่หนูก็ทำได้ดีนะ
น่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
แต่ที่สำคัญเราจะเปิดโหวตจ้า ซึ่งจะเปิดโหวตใน community นะหรือว่าชุมชนใน YouTube
และที่สำคัญนะคะ คลิปมันจะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้าไม่มีคนกดไลค์กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe
ทาง 5 ช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter Instagram และ TikTok
ยังไม่กดไลค์กันอีกหรือ
จงไปกด <laughs> พูดว่าอะไรดีวะ ไปกดกันเดี๋ยวนี้พอแล้วคุณไหวแล้ว
แต่ที่สำคัญนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
แย่ง แต่ที่สำคัญนะคะ คลิปมันจะไปต่อไม่ได้ ถ้ามัน
ไม่มีคนกดไลค์กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe
ทาง 5 ช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็น
เหมือนกันเลย
เหมือนเป็นตัวเองอะ
เอาดีๆช่องเรามันก็ครบเครื่องเหมือนกันนะเนี่ยละครก็มี challenge ก็มี
ถูกเพลงก็มาแม้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์ก็ตาม
เหลือหนังโป๊ที่ยังไม่ถ่าย
ต้องเล่นแล้ว จริงปะหนังโป๊ เอามา
อยากได้เติร์กจนตัวสั่น
สั่นมากอะเนี่ยระเร็กระรีเป็นปลากระดี่ได้น้ำ
จริง หล่อนมันก็นางรมเมือง มีแต่เปลือกว่าแล้วเขาเกาะมีเป็นแมงดา
แม่ดูเหมือนเป็นเงา ไม่มีตัวตน
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ก็มีหัวใจ
ใครบ้างอยากมี
ชีวิตแบบนี้
ไม่ get ไม่ get นางไม่ get นะน่าว่าเราเพลง
มึงจะเอายังไงอะมึงจะเอายังไงอีบี หลายครั้งอีซ้อมก็ไม่ซ้อม
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ เธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นอันนี้มันมูหลานปะ
MV แล้ว